วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ผมอยากจะขอต้อนรับทุกท่าน สู่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต ได้ยินไหมครับ ทุกปีเราก็ทำ จัดงาน Open House จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ เรียนเชิญชวนให้ท่านผู้ปกครองได้ช่วยกัน ตัดสิน แนวทางที่ดีและก็ที่เหมาะสมสำหรับลูกหลาน แนวทางที่เหมาะสมนี้ ตามความรู้สึกของผมผมคิดว่า เราไม่ได้มองแต่ว่า เป็นความเหมาะสมสำหรับนักเรียนคนหนึ่งคนใด แต่ว่าที่เราตั้งโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตขึ้นมาเนี่ย ตั้งว่าโรงเรียนแบบไหนที่จะเหมาะสมที่สุดสำหรับ คนไทย ลูกไทย เราเคยเห่อโรงเรียนนานาชาติ เราบอกโรงเรียนนานาชาติโอ้ยเป็นอินเตอร์พูดภาษาฝรั่งเก่ง เรียนกับฝรั่ง ผมก็ทำโรงเรียน นานาชาติมาแล้วแล้วก็กำลังทำอยู่อยู่ที่ภูเก็ตชื่อขณะนี้ British International School เมื่อก่อนชื่อ Dulwich International School ก็ดีครับไม่ใช่ไม่ดีดีมากแล้วเราก็บอกว่า เมืองไทยเนี่ยเหมาะสมที่ภูเก็ตเนี่ยที่น่าจะเป็นศูนย์กลางของ การศึกษานานาชาติ แต่ว่าเมื่อเรียนไปแล้ว ปรากฏว่าเรทของการจบ ไอ จี ซี เอส อี จบ ไอ บี ก็ดีมากจบแล้วก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลกได้ ไม่มีใครไม่ได้ไม่ได้เรียนเลยนะครับเข้าได้หมด มหาลัยที่มีชื่อ แต่มานั่งคิดดูแล้วเนี่ย หลักสูตรก็ไม่รู้หลักสูตรของใคร ก็เป็นหลักสูตรของอเมริกันหลักสูตรของอังกฤษหลักสูตรของต่างๆความเป็นคนไทยหายไปเลย ออกมาเก่งเป็นภาษาอังกฤษจริงแต่ก็มีปัญหาในการเรียนต่อจะต่อเชื่อมกับ ความเป็นคนไทยหลักสูตรในประเทศไทย ถ้าเกิดประกอบวิชาชีพจะเป็นแพทย์จะเป็นทันตแพทย์ จะเป็นวิชาชีพอย่างนั้นก็มาต่อกับความเป็นไทยเนี่ยยาก ก็มาวิ่งเต้นมาขอร้องกันต่างๆนานาก็เป็นปัญหาอยู่นะครับฉะนั้นเราก็คิดว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ ผู้คนซึ่งมีความสามารถในการเข้าเรียนนานาชาติได้ มีสตางค์เรียนได้แต่เมื่อไปเรียนแล้วก็ไม่ได้ได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของลูกหลานในชีวิตของตัวเองในชีวิตของประเทศชาติ ประเทศไทยจำเป็นจะต้องเข้มแข็งกว่านี้ เราก็คิดว่าหลักสูตรที่น่าจะเหมาะสมที่สุดก็คือทางออกก็คือนี่แหละ สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเราจะได้พูดกันต่อไปในรายละเอียดว่ามันมันอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ผมก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่าน มาเยี่ยมชมโรงเรียน ก็นอกจากสิ่งที่มองเห็นแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านมองไม่เห็นอีกหลายอย่างซึ่งเราถือว่าเป็นนวัตกรรมการศึกษาคือนวัตกรรมการศึกษาไม่ใช่เรียนหนังสือ ใครที่คิดว่าการศึกษาคือเรียนหนังสือเรียนหนังสือหมายถึงเรียนจบ ครูก็สอนตามหนังสือนักเรียนก็เรียนตามหนังสือจบออกมาแล้วก็จบแต่ละชั้นขึ้นไปจนจบอุดมศึกษาก็ได้ปริญญา ถ้าเกิดคิดเพียงแค่นั้น การศึกษาไทยก็เป็นอย่างที่เป็นอยู่ นี่ขณะนี้มีสถานการณ์ที่แปลกใหม่ขึ้นมาว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงครับ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉพาะอาเซียน สิบประเทศ ที่เรากำลังเป็นห่วงเป็นใยว่าในอีกสามปีนี้ จะเกิด เอ่อเปิดตลาดเสรีอาเซียนเราจะทำอย่างไรแค่นั้น แต่ว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้น ตะวันตกกำลังตกต่ำ ยุโรปตกต่ำถึงขีดสุด อเมริกาก็ไม่ใช่ว่าจะดี ตอนนี้ก็เกือบจะล่มสลายอยู่แล้ว บางคนถึงกับกล่าวว่า อวสานของอเมริกากำลังจะมาถึง เมื่อ เหตุการณ์ อวสานทางเศรษฐกิจอวสานทางอำนาจกำลังจะมาถึงเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น เขาก็พยากรณ์ว่าอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้ ด้วยเหตุอะไรซึ่งมันมีเรื่องราวมากมาย แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มาดูว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร ประเทศไทยตามหลังเขาไม่ทัน ด้อยมาก แล้วสาเหตุ พื้นฐานที่ทำให้ประเทศไทยสู้เขาไม่ได้ ด้อยกว่าเขาคือการศึกษา ไม่ใช่ว่าเราไม่รวยเราไม่มีอุตสาหกรรมเราไม่มีนักธุรกิจที่ไม่เก่งแต่ว่าการศึกษาของเราด้อย ขณะนี้เนี่ยมีเด็กไทยที่ควรจะเรียนหนังสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เรียน เรียนภาคบังคับเฉยๆยังไม่ได้เรียน คุณภาพก็ด้อยมาก ต่ำกว่า ห้าสิบ ทั้งนั้นเลย ประสิทธิภาพประสิทธิผลการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหลือเกินสำหรับประเทศไทย สาเหตุของความที่ไม่โดดเด่นเราเคยหวังว่าเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มาบัดนี้เราไม่ได้เป็นเสือตัวที่เจ็ดเราก็ไม่ได้เป็นแล้ว นี่กำลังจะมี การเปลี่ยนแปลงในโลกจีนจะพังงาดขึ้นมาเป็นเจ้าโลก เดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญจีนมาท่านอาจารย์ดอกเตอร์พิษณุมาแล้วใช่ไหมครับ ก็จะได้ชี้ให้เห็นว่า โลกกำลังจะไปไกลแล้วก็ประเทศไทยจะอยู่ตรงไหนในยี่สิบประเทศต้นๆในอนาคตอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้า ประเทศไทยไม่อยู่ในนั้น เพราะอะไร เราเคยภาคภูมิใจว่าไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่ง เหนือกว่าลาวเหนือกว่าพม่าเหนือกว่าเขมรเวียดนาม ตอนนี้เรายังพูดได้อย่างนั้นหรือเปล่า ทั้งหลายทั้งปวงคำตอบคือการศึกษา เราด้อยจริงๆเราต้องปฏิรูปกันใหญ่เราไม่ใช่มาเล่นการเมืองการศึกษากัน ผมก็ดีใจที่วันนี้นะครับที่ได้เรียนเชิญท่านทั้งหลายมา Open House แล้วก็มาพูดคุยกันไกลตัวไปสักนิดนึงแต่ว่า เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องทราบเพราะเราคือผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตแนวทางของประเทศชาติของเราเหมือนกัน ฉะนั้นก็ผมก็ขอถือโอกาสนี้ เปิดการ Open House แล้วก็เปิดการเสวนา ในวันนี้นะเช้าวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ อยู่เข้าสู่บรรยากาศความเป็นกันเองง่ายๆคุยกันอยากรู้อะไรก็คุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับก็ขอขอบคุณมากครับ